รีวิวโบรกเกอร์ Exness โบรกเกอร์อันดับหนึ่งยอดนิยม Exness คือโบรกเกอร์ Forex ที่เปิดให้บริการด้านการซื้อขายสกุลเงินตราระหว่างประเทศ ก่อตั้งปีคศสองพันแปด หรือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ใบอนุญาต Forex ที่ Exness ได้รับ เอฟ ซี เอ เลขที่ เจ็ดสามศูนย์เจ็ดสองเก้า ซี วาย เอส อี ซี เลขที่ หนึ่งเจ็ดแปดทับหนึ่งสอง เอฟ เอส ซี เอ เลขที่ ห้าหนึ่งศูนย์สองสี่ เอฟ เอส เอ เลขที่ เอส ดี ศูนย์สองห้า โดย Exness มีสำนักงานโบรกเกอร์อยู่ทั่วโลก ทั้งในไซปรัส เซเชลส์ กุราเซา สหราชอาณาจักร แอฟริกาใต้ และหมู่เกาะบริติชเวอร์จิน และเคยสงสัยกันไหมว่า Exness เทรดอะไรได้บ้าง เครื่องมือทางการเงินของ Exness จะให้บริการ หก ส่วนหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง Forex มากกว่า หนึ่งร้อย คู่ เช่น อี ยู อาร์ ยู เอส ดี จี บี พี ยู เอส ดี จี บี พี เจ พี วาย สอง โลหะ เช่น เอส เอ จี ยู เอส ดี หรือเงิน เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี หรือทองคำ สาม คริปโตเคอเรนซี เช่น บี ที ซี Bitcoin อี ที ซี Ethereum เอ็กซ์ อาร์ พี Ripple สี่ พลังงาน เช่น ยู เค Oil น้ำมันดิบ Brent ยู เอส Oil น้ำมันดิบ ห้า หุ้น เช่น เอ เอ พี แอล หรือ Apple เอ เอ็ม แซด เอ็น Amazon เอฟ บี Facebook เอ็ม เอส เอฟ จี Microsoft เอ็น เอฟ แอล เอ็กซ์ Netflix พี เอฟ อี Pfizer เอส บี ยู เอ็กซ์ Starbucks หรือ ที แอล เอส เอ Tesla และ หก ดัชนี เช่น เอ ยู เอส สองศูนย์ศูนย์ ดัชนี เอส แอนด์ พี เอ เอส เอ็กซ์ สองศูนย์ศูนย์ ของออสเตรเลีย เอช เค ห้าสิบ ดัชนีฮ่องกง ห้าสิบ โดยประเภทบัญชี Exness จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทใหญ่ๆ คือบัญชีมาตรฐาน และบัญชีสำหรับมืออาชีพ บัญชีมาตรฐาน คือบัญชีที่ไม่มีค่าธรรมเนียม จุดเด่น คือการดำเนินการด้วยราคาตลาด สเปรดคงที่ และไม่มีรีโค้ด แบ่งออกเป็น สาม ประเภท คือ หนึ่ง บัญชี Standard สอง บัญชี Standard Cent และ สาม บัญชี Standard Plus ประเภทบัญชีมืออาชีพ คือบัญชีที่ตรงกับความต้องการของเทรดเดอร์ผู้มีประสบการณ์ สเปรดที่ต่ำเป็นพิเศษ หรืออาจไม่มีสเปรด แบ่งออกเป็น สาม ประเภท คือ หนึ่ง บัญชี Low Spread สอง บัญชี Zero และ สาม บัญชี Pro ตัว Spread Exness ของ Forex ทองคำ Bitcoin จะอ้างอิงจากบัญชีมาตรฐาน Standard ดังต่อไปนี้ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ pip จี บี พี ยู เอส ดี เท่ากับ หนึ่งจุดสอง pip เอส เอ ยู ยู เอส ดี ทองคำ เท่ากับ ยี่สิบ pip บี ที ซี ยู เอส ดี เท่ากับ สองร้อยเก้าจุดหก pip Exness จะสามารถซื้อขายด้วยแพลตฟอร์ม Exness Terminal แอป Exness Trader MetaTrader ไฟว์ เอ็ม ที ไฟว์ และ MetaTrader โฟร์ หรือ เอ็ม ที โฟร์ Exness สามารถฝากถอนได้ผ่านธนาคารในประเทศไทย Online Banking Transfer ทุกธนาคารหลักๆของประเทศไทย และยังสะดวกสบายด้วยระบบฝากเงินผ่านไทย คิว อาร์ Payment Exness ไม่มีค่าธรรมเนียมในการฝากถอน ฝากเงินเข้าทันที ไม่ต้องรอ ถอนเงินเร็วมาก เร็วสุดภายใน ห้า นาที ถอนเงินขั้นต่ำ หนึ่ง ยู เอส ดี ถอนเงินสูงสุดครั้งละ หนึ่งหมื่น ยู เอส ดี และไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อวัน ถอนเงินเสาร์อาทิตย์ได้ สามารถโอนเงินระหว่างบัญชีของตนเอง และโอนเงินให้คนอื่นได้ สรุปข้อดีข้อเสียของโบรกเกอร์ exness ข้อดีและจุดเด่นของโบรกเกอร์ exness มีความมั่นคงน่าเชื่อถือ ฝากถอนเงินผ่านธนาคารไทย ฝากเงินเร็ว ถอนเงินเร็ว เสาร์อาทิตย์ก็ถอนเงินได้ สเปรดต่ำ เลเวอเรจสูงถึง หนึ่งต่อ สองพัน และไม่จำกัด เทรดคริปโตเคอเรนซีได้ทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีฝ่ายบริการลูกค้าที่ดีเยี่ยม ข้อเสียของโบรกเกอร์ exness ไม่ค่อยมีโบนัสและโปรโมชั่น และทั้งหมดนี้คือรีวิวโบรกเกอร์ exness โบรกเกอร์อันดับหนึ่งยอดนิยมนั่นเองครับ